ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ
นี่การคำถาม ลุงครับทำไมก่อผนังอิฐมวลเบาถึงใช้ปูนน้อยมากครับเหมือนแทบจะทาเลยใช่ครับคืองี้ลองดูเนื้อของอิฐนะวิธีการผลิตของอิฐมวลเบากับอิฐแดงหรืออิฐบล็อกเนี่ยจะต่างกันคืออิฐมวลเบาเนี่ยมันถูกผลิตในกระบวนการที่ทันสมัยกว่าเพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรมิติของมันเนี่ยจะเป๊ะมากกว้างยาวลึกเท่ากันทุกอันแต่อิฐมอญต่างกันนะอิฐไหมอิฐมอญนี่ไม่เท่ากันนะมีชิ่งมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาก่ออิฐมอญเนี่ยมันจะไม่ติดกันนะมันจะต้องมีปูนก่อมาคั่นอิฐไม่เท่ากันก็ไม่เดือดร้อนแต่อิฐมวลเบาเนี่ยเวลาก่อเนี่ยมันต้องวางเป๊ะเลยนะแล้วหน้ามันเรียบเสมอไงเพราะฉะนั้นเขาพัฒนาปูนที่ใช้ก่อเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเหมือนปูนกาวเพราะฉะนั้นไม่ต้องการความหนาของปูนก่อต้องการให้มันติดกันเฉยๆก็มันทาแล้วมันบางมากก็เลยเรียกกันว่าปูนกาวมากกว่าที่เรียกปูนก่อนะครับรวมทั้งฉาบด้วยเพราะเวลามันก่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเรียบกริบเลย มันไม่ต้องมาแต่งเสียมอ่ะนึกออกไหมคือมันต้องถูกเซตระดับเซตผนังตั้งผนังเนี่ยตั้งแต่ตอนก่อเลยนะสำหรับมวลเบาเนี่ยเพราะนั้นมันแทบจะไม่ต้องมาเสียมมันไล่เลยปูนฉาบของมันเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ยึดเกาะสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อผนังมันเรียบอยู่แล้วก็ไม่ต้องการความหนามาชดเชยมาแต่งว่าตรงนั้นบางหน่อยตรงนี้หนาเพิ่มขึ้นเพราะว่าก่อไม่เสมอลักษณะของอิฐที่มาใช้มันเลยต่างกัน มันก็เลยใช้ปูนก่อกับปูนฉาบที่ต่างกันนะครับแล้วเขาก็เลยต้องผลิตออกมาให้มันทำงานในสภาพที่ใช้ฉาบบางๆได้นะครับมีความเหนียวมีอะไรพอที่จะทำงานตรงนี้ได้นะครับลุงช่างถึงย้ำเสมอว่า อิฐแดงก็ใช้ปูนก่อปูนฉาบของอิฐแดงมวลเบาก็ใช้ปูนก่อ ปูนฉาบของมวลเบาก็ไม่มีปัญหาถ้าใช้ข้ามกันนะมันจะมีปัญหานะครับ ลองดูคอมเมนต์อีกอันหนึ่ง ปึ้ง มีปัญหาเรื่องสัตว์ที่บ้านเรื่องแมลงสาบตะขาบความชื้นมาจากท่อระบายน้ำลองเปลี่ยนฝาครอบท่อก็เจอปัญหาน้ำระบายไม่ทัน อย่างไรขึ้นมาท่อด้วยทำไงดีครับ ยากมาก อันแรกก่อน ท่อเนี่ยมันท่อในบ้านเนี่ยเราขุดเราลอกเราเก็บขยะได้แต่พอออกไปหน้าบ้านเราไม่ทำอะไรไม่ได้ต่อให้เราอยากไปทำเราก็ไปเปิดเขาทำไม่ได้นะท่อของสาธารณะผิดนะ เขามาจับได้ด้วยหมายถึงว่าเขามากลายเป็นเราไปทำลายเรียกอะไรทำลายทรัพย์สินราชการมีทำได้อย่างเดียวคือไปแจ้งเขาขอความกรุณาว่าให้เขามาทำไม่ได้แต่ทำในบ้านทำได้ จริงๆเรื่องสัตว์เนี่ย มันยากมากอ่ะ ข้อแรกก็คือแน่นอนอย่างที่ทำมาถูกแล้วก็คือพยายามเคลียร์ให้น้ำไหลอย่าให้มีอะไร อยู่ในนั้น นะอันที่สองก็คือว่า เราคงจะต้องเคลียร์ทั้งตัวบ้านหมายถึงความหมายเคลียร์ตัวบ้านคือสัตว์พวกนี้ที่มาอาศัยอยู่เนี่ยมี2อย่างแค่นั้นเองคือหาอาหารกับสืบพันธุ์แล้วหลักการของมันคือมันอยู่ที่ไหนได้เพราะว่ามันหาอาหารได้ ก็ต้องพยายามจะลดหรือกำจัด แหล่งอาหารแล้วก็พวกซอกมุมที่อยู่ทำได้แค่นั้นจริงๆอันสุดท้ายเนี่ยขออนุญาตไม่แนะนำมันคือการไม่ขับไล่ก็ต้องทำร้ายกันนะมีแค่3ข้อแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรวิธีเทคนิคพิเศษจริงๆนะครับต้องเรียนอย่างนั้นจริงๆแต่อันที่พอทำได้ก็คือเนี่ยแหละเคลียร์ลุงช่างจะบอกเหมือนว่าเคลียร์บ้านกับ เคลียร์เรื่องอาหารเรื่องความสะอาดเนี่ยเป็นวิธีดีสุดนะเพราะว่าตัดวงจรถ้ามันไม่มีอะไรกินหรืออะไรเงี้ยพูดง่ายๆนะ เคยได้ยินงี้ไหมวิ่งหนีเสือไม่ต้องวิ่งเร็วกว่าเสือแล้ววิ่งเร็วกว่าไอ้คนข้างๆก็รอดแล้วก็คล้ายๆกันสมมุติบ้านเราติดๆกันมันหาอาหารใช่ไหม คือถ้าบ้านเราอ่ะมันหาอาหารที่บ้านเราไม่ได้คุณว่ามันจะไปไหน มันจะไปบ้านอื่นมันไปบ้านอื่นโดยสัญชาตญาณ นะครับเหมือนปวกอ่ะที่ถามมาลุงช่างบอกเฮ้ยเก็บไม้ออกให้หมด ปิดประตูหาอะไรช่องทางอะไรที่เป็นอาหารถ้าอบน้ำยาแล้วมันกินไม่ได้มันกินไม่ได้มันไม่อยู่นะ ถ้าเกิดมันหันไปซ้ายบ้านข้างๆของกินเพียบเลยมันไปนะมันไปอยู่แล้วมันเป็นสัญชาตญาณนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ